เสื้อสีฟ้าเป็นเรือพระ
กำลังเพลิน
วันนี้ครับ หลังจากที่ผ่าด่านนายกบุญมีไม่ได้ จะผ่าด่านสจมยมสงวนทรัพย์ได้หรือไม่หลวงพ่อสวัยแยกออก
ออกมาแล้ว
เอาละโว้ยไม่ชักไม่ช้าต่างคนต่างพายกันมานาแววบอกว่าจะบอกว่าเป็นแชมป์ที่ไหนแต่ตอนนี้พัดซัดกันมาน้ำก็จุยกระจายแตงจาในรายการในนามพันแสงอะไรเว้ยไม่มีตัวช่วยไม่มีตัวผสมไล่บทไล่เบียดกันมาเรือนายกหรือว่าเรือสจเรือสจออดมยมสงวนทรัพย์เลขานวลจันทร์เลืองยากับตามปีตีตื้นขึ้นมาตามตีตีตีตื้นขึ้นมาล่องน้ำน้ำเงินว่ายังไงอมรินทร์อมรินทร์ตะคุบได้หรือไม่ได้
เอาแล้วอมรินทร์คุบได้หรือไม่ได้ตอนนี้นั่งกันขอเพลินอมรินทร์เพราะว่าเป๋ไปเป๋มามองอมรินทร์เลยล่องน้ำเหมือนเป๋ไปเป๋มาแต่เอาแล้วเว้ยพันแสงมาตรงดิ่งแล้วพันแสงมือจะตีคุมจับจังหวะเก็บจังหวะอยู่แต่ว่าพันแสงเก็บจังหวะแต่ตอนนี้เอาแล้วเว้ยเทพอมรินทร์จะบอกใบพายไม่อยู่นิ่งครับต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 ับไม่รู้ทันหรือไม่ทัน
ทันหรือไม่ทันจะกอดได้หรือไม่ได้แจ๊จะกอดได้หรือไม่ได้เก่งเริ่มจะเคาะแต่ว่าพันแสงตีมองหน้าแล้วเว้ยต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างจ้ำต่างคนต่างไปตามสายตาเริ่มเรือมาเล็กน้อยแล้วในนามพันแสงจะเทพอมรินทร์ไอ้อมรินทร์จะแสงแล้วเว้ยอมรินทร์ก็ไม่กลัวพันแสงพันแสงก็ไม่กลัวอมรินทร์ต่างคนต่างไปตีคอแล้วเว้ยตีเริ่มคอต่อไปเก่งมองแล้วเว้ยเก่งเริ่มจะนำแล้วพันแสงได้ยังไงเทพอมรินทร์นำแล้วจ้า
เอาแล้วเฮ้ยเคาะแล้วตีเคาะแล้วเว้ยเล่นขึ้นไม่ขึ้นเล่นขึ้นไม่ขึ้นตอนนี้เบียดเอียดแอดออดแอดออดแอดเดี๋ยวแหนบหักสลักพังเดี๋ยวแหนบใครหักสลักใครพังไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นแล้วเว้ยพี่น้องเทพอมรินทร์เทพอมรินทร์พันแสงอมรินทร์
พันแสง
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 เข้าเส้นชัย
ไทย
โอ้โห
เยอะไหม ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้า
แม่มาขึ้นตอนปลาย
ตัดเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเทพอมรินทร์เป็นเรือชนะ
เหนียว
เทพอมรินทร์เป็นเรือชนะครับพี่น้อง